อาถรรพ์สิ่งลี้ลับในป่าดงนั้นมีอยู่อย่างมากมายเกินจะรับรู้ได้ เกิดจากการบอกเล่าของลูกน้องที่มีหน้าที่ตัดโคน ซึ่งการทำงานก็คือต้องเข้าไปในป่าเมื่อได้พิกัดไม้ที่ต้องการของโรงเลื่อย เคยได้พบได้เห็นเข้ากับเสือที่มีลักษณะพิเศษกว่าที่เคยพบเจอมา เสือตัวนั้นมีดวงตาข้างซ้ายที่มีสีขาวขุ่น ซึ่งก็ต่างกับข้างขวาที่สีเหลืองธรรมดา ซึ่งในตาข้างซ้ายนั้นก็คือเป็นต้อหิน หรือในทางไสยศาสตร์เครื่องรางก็จะรู้กันในชื่อของตาเพชร พูดอีกอย่างก็คือเสือตาเพชรนั่นเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับเสือเลยแม้แต่น้อย และเป็นสิ่งที่หายากมากในทางเครื่องราง เช่นเขี้ยวเสือตาเพชร หนังเสือ หน้าผากเสือตาเพชร ขนเสือตาเพชร และโดยเฉพาะตาเพชรนั้น ลุงบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่เป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็อยากจะมีไว้ป้องกันตัวทั้งนั้น โดยเฉพาะผู้ที่มีอิทธิพลมีศัตรูมากมายในสมัยนั้นมักจะถูกลอบดักยิงจากมือปืนจากฝ่ายตรงข้ามอยู่บ่อยครั้ง เมื่อต้องเดินทางเข้าไปไหนมาไหน อาจจะพลาดท่าได้ในสักวันหนึ่งเข้าก็เป็นได้ ซึ่งลุงผมเองก็เกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งกับเถ้าแก่นั้นมาแล้ว การที่ได้เสือตาเพชรตัวนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าตาเพชรนั้นมีอาถรรพ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว ลุงบอกว่าตอนที่เป็นคนตัดไม้มีคนกะเหรี่ยงนำทางโดนเสือนั้นฆ่าไปกินมาแล้ว2คนกับเพื่อนคนงานของลุงอีกคน เหยื่อเดินไปเสือฆ่าไปกินเสียเฉยๆเหมือนกันทั้ง3คน ต่อหน้าต่อตาหัวหน้าแล้วก็ลุงกับเพื่อนคนงานที่เห็นเหตุการณ์ แบบที่ทุกคนเหมือนโดนสะกดให้ได้แต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เบื้องหน้าของตนเท่านั้น หลังจากนั้นลุงก็แทบจะลาออกทุกครั้งที่ได้พิกัดไม้ที่โรงเลื่อยต้องการ เพราะนั่นไม่รู้ว่าจะกลายเป็นเหยื่อเสือนั้นเข้าเมื่อไหร่ แต่งานสมัยนั้นไม่มีงานให้เลือกมากนัก มีงานทำก็ดีมากโขแล้ว ต่อมาลุงจึงได้ความรู้จากหมอผีกะเหรี่ยงว่าอย่ามองหรือว่าอย่าสบตาเสือนั้นเป็นอันขาด เพราะว่าจะโดนเสือนั้นสะกดจิตให้เดินไปเป็นเหยื่อโดยที่ไม่ต้องออกแรงล่าอะไรเลย เรื่องเสือแปลงเป็นคนนั้นลุงบอกว่าไม่เคยเจอมาเลยสักครั้ง แต่ว่าก็เคยได้ยินมาบ้าง การตามล่าเสือตาเพชรในครั้งนั้นหมอผีกะเหรี่ยงที่ลุงบอกนี่แหละ เป็นคนรับจ้างมาจากเถ้าแก่อีกที โดยตามกลุ่มตัดไม้ของลุงไปด้วยกันเลย ยังไงก็คงจะไม่ต้องไปตามหา เสือนั้นต้องมาหาเหยื่อเองเป็นแน่ ลุงบอกว่ากลุ่มของลุงนั้นไม่มีใครรู้เรื่องเสือสมิงกันสักคน เครื่องรางของขลังอะไรก็ไม่มี ก็เพิ่งจะได้เรียนรู้กันจากหมอผีกะเหรี่ยงนั่นแหละ อย่างแรกก็เป็นน้ำมนต์ที่หมอผีกะเหรี่ยงได้เตรียมเอาไว้ให้ล้างตากันเสือสมิงตาเพชรนั้นสะกดเอา อย่างที่สองก็คือกระสุนลงอาคมที่หมอผีได้แจกจ่ายให้กับคนที่พกปืน ส่วนตัวหมอผีกะเหรี่ยงนั้นมีอะไรบ้างไม่รู้ ซึ่งในครั้งนี้ต้องทำนั่งห้างพักบนต้นไม้ทุกคน ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เพียงแค่ตั้งแคมป์กลางเต็นท์เท่านั้น จึงเกิดเหตุสลดขึ้นง่ายๆ ถึงจุดต้นไม้ที่ต้องการตัดก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเอง คนทำอาหารก็หุงหาอาหาร คนที่ทำนั่งห้างก็ไปตัดไม้ไผ่มาขัดทำนั่งห้างบนต้นไม้3ต้นตามวิธีที่หมอผีกะเหลี่ยงบอก ให้พอกับจำนวนคนงานและสำหรับนอนได้ เผื่อว่าคืนแรกนั้นเสือไม่ออกมา วันแรกก็หมดไปกับการเดินทางเข้ามาแล้วก็การทำที่พักเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ทุกคนได้รับคำสั่งจากเฒ่าแก่ให้รับฟังหมอผีกะเหลี่ยงเพียงคนเดียวเท่านั้น ห้ามทำอะไรโดยพละการโดยเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะหมายถึงชีวิตของทุกคน และอย่างแรกที่เฒ่าแก่ต้องการก็คือเสือตาเพชรนั้นมากกว่า หมายจะมาตัดเมื่อไหร่ก็ได้ มากคนก็มากความคิด ลุงบอกว่าเรื่องอาถรรพ์คุณวิเศษของเสือตาเพชรนั้น บางคนก็ไม่เชื่อแต่หลายคนนั้นก็ไม่อยากจะลบหลู่ จึงมีทั้งคนฟังหมอผีกะเหลี่ยงและก็คนที่ไม่สนใจจะฟังอย่างเห็นได้ชัด และก็มักจะปีนขึ้นปีนลงห้างไม่ค่อยจะสนใจคำเตือนใดๆ เสียงในป่าเริ่มเงียบสงบผิดสังเกต ไม่ดึกมากนัก เสือตาเพชรนั้นก็มาตามที่หมอผีกะเหลี่ยงคาดไว้ มันเดินผ่านไปผ่านมาไม่เข้าใกล้เหมือนกับว่าแปลกใจว่าครั้งนี้ไม่ได้ตั้งเต็นท์แต่กลับไปอยู่บนต้นไม้แทน ระยะไม่สามารถส่งลูกกระสุนไปหามันได้อย่างแม่นยำพอ หมอผีกะเหลี่ยงสั่งว่าห้ามยิงเด็ดขาดให้อยู่เฉยๆ ห้ามทำอะไรผิดสังเกต เพราะว่าตาเพชรสามารถมองเห็นกลางคืนได้อย่างชัดเจน มันจ้องมองมาบนนั่งห้างที่มีลุงผมอยู่ด้วย ทุกคนพยายามไม่มองไปที่ตาของมันตามที่หมอผีนั้นบอก แม้จะใช้น้ำมนต์ล้างตารอไว้แล้วก็เหอะ มันยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ท่ามกลางที่ทุกคนก็ลุ้นว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่ แต่แล้วมันก็หันหัวเดินกลับหายไปแล้วก็ไม่กลับเข้ามาอีก หรือว่าแอบซุ่มอยู่ก็ไม่รู้ได้ คืนแรกคนที่เชื่ออาถรรพ์ตาเพชรก็ไม่มีใครกล้าหลับเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คนที่ไม่ค่อยจะเชื่อก็พากันหลับเป็นตายเลย จนฟ้าสว่างก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็เลยได้พากันต่างแยกย้ายทำหน้าที่ใครหน้าที่มัน เมื่อคืนมันคงสงสัยว่าทำไมสะกดใครไม่ได้สักคนก็เลยกลับไป แต่คืนนั้นให้ระวังตัวกันให้ดีๆ มันต้องกลับมาอีกเป็นแน่ วันนั้นก็หมดไปกับการทำงานตามหน้าที่แบบไม่เร่งรีบเหมือนทุกครั้ง เพราะว่าหากทำงานเสร็จก่อนก็ยังกลับไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าต้องได้เสือตาเพชรนั้นกลับไปด้วยตามคำสั่งของเฒ่าแก่ คืนนี้มันเงียบเชียบเย็นเยือกพิกล 2 ทุ่มกว่าๆก็เห็นมีผู้ชายเดินผ่านไปลิบๆ สักพักก็มีคนเดินกลับมาอีกแต่ว่าเป็นผู้หญิง เดินกันไปกันมาสวนกันไปกันมาเหมือนกับว่ามาเดินตลาด แต่ก็ไม่มีใครมองขึ้นมาบนนั่งห้างทำเหมือนว่าไม่เห็นอะไรสักคนทุกคนบนห้างก็พากันแปลกใจว่าคนพวกนี้มาทำอะไรกันในป่าแบบนี้ หมอผีกะเหลี่ยงนั้นก็นั่งเงียบไม่พูดไม่จาอะไร แล้วก็มีพระธุดงค์ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนเดินมานั่งอยู่ใกล้ๆนั่งห้างของพวกลุง คนพวกนั้นหายไปหมดไม่มีใครเดินมาอีกแล้ว แต่ว่าคนที่อยู่บนนั่งห้างก็ทำท่างงๆมองหน้ากันไปมาแต่ก็ไม่ได้พูดได้จาอะไรกันหมอผีกะเหลี่ยงก็ยังคงอยู่เฉย นั่งนิ่งสักพักก็เริ่มไอแคลกแคลกเป็นระยะ ไม่คาดคิดก็มีเพื่อนคนงานสะพายกระบอกน้ำปีนจากอีกห้างลงไปข้างล่าง หมอผีร้องเสียงดังขึ้นมาว่า ยิง ยิงไปที่พระนั่น ยิงเร็ว มันไม่ใช่คน ยิงสิ หมอผีกระตุ้นอีกทุกคนจึงมองหน้ากันเลิ่กลั่กไม่มีใครกล้ายิงสักคน ทำได้ก็เพียงแต่ร้องเรียกให้เพื่อนกลับขึ้นมาเท่านั้น แต่ว่าคนที่ลงไปนั้นกลับเดินถือตามพระที่เดินลุกนำหน้าไปก่อนเหมือนไม่ได้ยินเสียงเรียก หมอผีก็ยังร้องบอกให้ยิง ยิงสิมันไม่ใช่คน จนคนที่ลงไปกับพระรูปนั้นหายลับไป ทุกคนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น พระรูปนั้นมาจากไหน แล้วพากันไปไหน กับอีกหลายคำถามที่ถามกันไปมาแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ หมอผีนั่งพิงต้นไม้หลับตาเงียบไม่พูดไม่จาอะไร จนเช้าของอีกวันก็ออกตามหาคนที่หายไป จนมีเสียงร้องเรียกโวกเวกโวยวายห่างที่พักไปไกลพอสมควรสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือร่างที่โดนกัดกระชากที่ลำคอและก็เนื้อบางส่วนนั้นหายไป กับคราบเลือดและก็รอยลากหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างๆที่พบศพ ซึ่งต่างก็รู้ว่าเป็นเสือแน่ๆตามที่เห็นร่องรอยเท้าแถวๆนั้น ต้องเป็นเสือสมิงตามที่หมอผีนั้นบอกแน่ๆทั้งๆที่เห็นว่าเป็นพระแท้ๆ เพราะไม่มีใครเชื่อจึงได้เกิดเรื่องแบบนี้เข้า และมารู้ทีหลังว่าคนที่ตายกับอีกสองคนไม่ได้เอาน้ำมนต์ล้างตาตามที่หมอผีนั้นสั่งเอาไว้อีกด้วย หลังจากนั้นจึงได้พากันเผาร่างนั้นทิ้งเสีย ไม่อย่างนั้นมันก็คงจะกลับมากินอีกแน่ๆ แล้วค่อยจะพากันกลับมาเก็บกระดูกพรุ่งนี้หมอผีนั่งมวนยาสูบนิ่งไม่พูดไม่จาแม้แต่คำเดียว หลังกินข้าวปลาเสร็จก็แยกย้ายกันนอนพัก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนกันทั้งคืน ก่อนค่ำหมอผีก็สั่งเด็ดขาดว่าบอกให้ทำอะไรก็ทำตาม ถ้าไม่อยากจะพากันตายในป่านี้ ตามที่คาดมันคงจะกลับมาไม่เจอเหยื่อที่ซ่อนเอาไว้แล้วก็คงจะมาในร่างพระอีกครั้งหมอผีก็เอ่ยนิมนต์ให้พระเข้ามาไกลๆต้นไม้จะได้ถวายน้ำดื่มให้ท่าน ตามที่สั่งไว้เพื่อนคนงานก็เอากระบอกน้ำห้อยปลายปืนส่งให้ พอพระเงยหน้าเข้ามาใกล้ก็สับไกลปืนเสียงดังสนั่นกระสุนเข้าเต็มใบหน้า แต่ว่าพระรูปนั้นแค่หงายหลังเล็กน้อย และปืนอีกหลายกระบอกที่มีก็ยิงเสียงดังสนั่น แต่กลับไม่ระคายเคืองผิวพระรูปนั้นเลยแม้แต่น้อยพระรูปนั้นได้แต่ผงะไปตามแรงของกระสุนเท่านั้น และก็หมอบลงกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่จนทุกคนตกตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ลุงบอกว่าแค่พระยิงไม่เข้าก็อึ้งแล้วแต่นี่พระกลายมาเป็นเสือต่อหน้าต่อตาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วละเสือสมิงมีอยู่จริงๆมันแหงนหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้างแยกเขี้ยวสะแยะอย่างโกรธแค้นหมอผีร้องบอกให้สาดน้ำมนต์ลงไปที่เสือนั้นตัวหมอผีเองก็กระโจนพรวดพลาดลงไปเบื้องล่างสิ่งที่เห็นก็ทำให้ทุกคนตาค้างเติ่งร้องเหวอเข้าไปอีกร่างของหมอผีกลายเป็นเสือโคร่งตัวใหญ่กว่าเสือสมิงนั้นเกือบ2 เท่า เข้าฟัดเหวี่ยงกันไปมาร้องโหกหากดังลั่นป่าลุงบอกว่าตอนนั้นเสือสองตัวฟัดกันไปมาจนฝุ่นตลบจนมองไม่เห็นอะไรได้แต่พากันนั่งตัวสั่นไปหมดจนเสียงสงบฝุ่นเริ่มจางก็เห็นเสือสมิงตัวนั้นนอนนิ่งไม่เคลื่อนไหว เสือตัวหมอผียืนหอบอยู่สักครู่ก็เดินไปคาบกระบอกน้ำของแกที่ห้อยเอาไว้มากินแล้วก็ค่อยๆคืนร่างเป็นคนหมอบอยู่แบบนั้นก่อนจะนั่งพิงต้นไม้ร้องบอกให้โยนห่อยามวนลงไปให้ ทุกคนนั่งตัวสั่นได้แต่มองหมอผีนั่งสูบยามวนแบบสบายใจเสือกลายเป็นคนแล้วก็คนกลายเป็นเสือนี่เราอยู่กับเสือทั้งวันทั้งคืนแบบไม่รู้ตัวกันเลยจริงๆจนฟ้าสว่างจึงกล้าลงมาจากนั่งห้างอย่างระแวงหมอผีก็บอกว่าไม่ต้องกลัวแกน่ะไม่ใช่เสือสมิงที่แกเป็นเสือได้ก็เพราะว่าใช้วิชาปลุกยันเสือโคร่งไม่ใช่วิชาเสือสมิงที่มันกลับเข้าตัวได้แบบนั้นและแกก็ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์หรือว่าเนื้อคนแต่อย่างใดแกถือศีลกินแต่ผักกับผลไม้ตามป่าเขาเท่านั้นส่วนเงินค่าจ้างจากเถ้าแก่แกจะเก็บเอาไว้ใช้ช่วยเหลือชาวกะเหรี่ยงของแกเองแต่มันก็ทำให้ทุกคนเสียวสันหลังไม่หายและหลังทำพิธีแล้วก็สะกดวิญญาณเสือสมิงนั้นเสร็จได้ตาเพชรกับหนังทั้งตัวของเสือตัวนั้นก็พากันกลับโดยที่ไม้ยังตัดไม่เสร็จพร้อมกับนำเถ้ากระดูกของเพื่อนคนงานไปให้ญาติบำเพ็ญกุศลต่อไป คนงานที่ไปรวมทั้งลุงผมก็ได้หนังเสือนั้นมาคนละชิ้นลุงผมทำงานอยู่กับเฒ่าแก่จนป้าท้องลูกคนแรกก็กลับมาคลอดลูกแล้วก็อยู่บ้านเลยแต่หนังเสือนั้นลุงบอกว่าให้กับปู่เป็นคนเก็บเอาไว้แต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่กับใครแล้วหลังจากที่ปู่เสียไปก็ไม่ได้มีใครสนใจอีกเลย